50 ประโยคทรงพลังสร้างแรงบันดาลใจ จงเปิดฟังทั้ง 50 ประโยคนี้อย่างน้อยวันละ2ครั้ง 1. ช่วงเช้าก่อนที่ท่านจะออกไปทำภารกิจในแต่ละวัน และ 2. ก่อนที่ท่านจะเข้านอน เพื่อให้ประโยคเหล่านี้ได้ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของท่าน 1. คนที่สำเร็จสำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อม คนที่ไม่สำเร็จมักรอให้พร้อมก่อนเสมอ 2. ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งเดิมอีกครั้งอย่างชาญฉลาดกว่าเดิม 3. อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ 4. อัจฉริยะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเพียง 1% ส่วนอีก 99% คือการลงมือทำ 5. อย่าเพิ่งยอมแพ้ จุดเริ่มต้นนั้นมักยากที่สุดเสมอ 6. จงอย่าสัญญาใดๆในขณะที่คุณกำลังมีความสุข จงอย่าตอบโต้ในขณะที่คุณกำลังโกรธ และจงอย่าตัดสินใจในขณะที่คุณกำลังเศร้า 7. จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา สตีฟ จ็อบส์ 8. เรียนรู้จากวันวาน ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถาม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ถ้าคุณบินไม่ได้ก็ให้วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ให้เดิน ถ้าเดินไม่ได้ก็ให้คลาน ทำอย่างไรก็ได้ให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ 10. การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% โทมัส อัลวา เอดิสัน 11. ไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ ฟอน เกอเต้ 12. คนอ่อนแอกลัวความคิดของผู้อื่น คนโง่เขลาต่อต้านความคิดของคนอื่น คนฉลาดศึกษาความคิดของผู้อื่น คนเฉียบคมโน้มน้าวความคิดของผู้อื่น โรแลนด์ เอเมริก 13 ผมเป็นคนเดินช้า แต่ผมไม่เคยเดินถอยหลัง อับราฮิม ลินคอล์น 14 มีคนมากมายเหลือเกินใช้เงินที่เขาไม่มีไปซื้อของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ วิล สมิธ 15 ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้ง ไม่ว่าจะอาชีพใดๆก็ตาม ที่มึงไส้แห้งเพราะมึงมันหมาไม่แดก มึงมันกระจอกไง มึงไม่ต้องไปคิดเหี้ยอะไร มันอยู่ที่ใจมึง ถ้าใจมึงสูง มึงก็รอด ถ้าใจมึงกระจอก มึงก็จน อาจารย์เฉลิมชัย 16 ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการมองดูคนอื่นกำลังทำในสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้ แซม อีวิง 17 คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย 18 เมื่อผมอายุ5 ขวบ แม่บอกผมเสมอว่าความสุขคือกุญแจของชีวิต พอผมเข้าโรงเรียน ครูถามผมว่าโตขึ้นผมอยากเป็นอะไร ผมตอบครูว่าผมอยากเป็นความสุข ครูบอกผมว่าผมไม่เข้าใจคำถาม ผมจึงตอบครูว่าครูไม่เข้าใจชีวิต จอห์น เลนนอน 19 วิธีทั่วไปที่ทำให้คนสูญเสียพลังคือ การที่พวกเขาคิดว่าตัวเองไม่มีพลัง อลิส วอลเกอร์ 20 มีอยู่2วันที่สำคัญ คือวันแรกที่คุณเกิด และวันที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร มาร์ค ทเวน 21 ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไร หรือฝันไว้ว่าจะทำอะไรได้ จงเริ่มต้นซะ เพราะในนั้นมีความอัจฉริยะ ความกล้าหาญและเวทมนต์อยู่ในตัวมัน ฟอน เกอเธอร์ 22 มีคนบอกว่าแรงบันดาลใจอยู่ได้ไม่นาน มันก็เหมือนกับการอาบน้ำนั่นแหละ เราถึงได้แนะนำว่าให้สร้างมันขึ้นมาทุกๆวันไงล่ะ ซิกวิกลา 23 วิธีเดียวที่คุณจะไม่ถูกคนอื่นวิจารณ์คือ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องพูด และไม่ต้องเป็นอะไรทั้งสิ้น อริสโตเติล 24 จงถามแล้วท่านจะได้รับ จงค้นหาแล้วท่านจะค้นพบ จงเคาะแล้วประตูจะเปิด พระเยซู 25 จงเริ่มต้นจากที่ที่คุณอยู่ ใช้สิ่งที่คุณมี และทำสิ่งที่คุณทำได้ 26 ทุกสิ่งอย่างมีความงดงามอยู่ในตัวมัน แต่คนส่วนใหญ่มักมองไม่เห็น เล่าจือ 27 ผมไม่ได้ล้มเหลว เพียงแต่เจอวิธีที่ไม่ได้ผล 10,000 ครั้งเท่านั้น โทมัส เอดิสัน 28 คนที่พูดว่าไม่สามารถทำได้ ไม่ควรไปขัดขวางคนที่กำลังลงมือทำ สุภาษิตจีน 29 คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งสองอย่าง 30 ถ้าคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณมีในชีวิต คุณจะยิ่งมีเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณมัวมองแต่ในสิ่งที่คุณไม่มี คุณจะไม่รู้สึกพอได้เลย โอปราห์ วินฟรี 31 คุณอาจผิดหวังเมื่อคุณล้มเหลว คุณจะจบสิ้นเมื่อคุณไม่ลองพยายาม บีวิลลี่ นักร้องโอเปร่า 32 วิธีเดียวที่จะสร้างสิ่งที่สุดยอด คือคุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ สตีฟ จ็อบส์ 33 การเป็นคนกล้าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกลัว แต่เป็นการตัดสินใจว่ามีบางสิ่งที่สำคัญมากกว่าความกลัว อัมมอส เรดอม 34 จงเฝ้าดูความคิด เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด จงเฝ้าดูคำพูด เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จงเฝ้าดูการกระทำ เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จงเฝ้าดูนิสัย เพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรม เล่าจือ 35 ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ตูนบอดี้สแลม 36 จงอย่าอนุญาตให้ตัวเองยอมแพ้ ตะกอนกฎหมาย 37 ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยได้ ถ้าคุณไม่อนุญาต 38 ให้จำไว้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมีหรือเป็น แต่ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณต่างหาก เดล คาร์เนสกี้ 39 สิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุดของมนุษย์ ไม่ได้เกิดจากการตั้งความฝันไว้สูงแล้วไปไม่ถึง แต่เป็นการตั้งความฝันไว้ต่ำต้อยติดดินแล้วทำสำเร็จต่างหาก ไมเคิล แองเจโล 40 ทุกๆ1 นาทีที่คุณจมอยู่กับความโกรธ คุณกำลังสูญเสียความสุขไป 60 วินาที ราฟ วอลโด เอเมอร์สัน นักกวี 41 ความสำเร็จเกิดจากการกระทำพลาดซ้ำๆแต่ไม่สูญเสียความกระตือรือร้น 42 การเดินทางเป็นพันๆลี้ต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เล่าจื้อ 43 เมื่อคุณเลือกที่จะมีความหวังทุกอย่างก็เป็นไปได้ คริสโตเฟอร์ รีฟ นักแสดงจากบทซูเปอร์แมน 44 จงอย่ารีรอ เวลาไม่เคยมีช่วงเวลาที่เหมาะสม ดร.นโปเลียน ฮิล 45 หากไม่มีความดิ้นรนก็ไม่มีความก้าวหน้า เฟเดริก ดักลาส 46 1 ปีต่อจากนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเริ่มทำในวันนี้ เคแลน ลาม 47 มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแต่หวังที่จะได้เจอกับผลลัพธ์ที่แตกต่าง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 48 วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือสร้างมันขึ้นมา อัลเลน แคร์ 49 ทำต่อไปเรื่อยๆ ทุกคนเก่งได้เพราะวิธีนี้เท่านั้นแหละ 50 ใครก็ตามที่เขาทำให้คุณโกรธได้ เขาได้ชนะคุณไปแล้ว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตตะกอนกฎหมาย